เชียนฮวง มาก้า รีบฆ่าเอมัสซะ จากนั้นเราก็ร่วมมือกันจัดการกับเชียนฮวง ใช่ใช่ใช่ เฮีย เอมัส ตายซะเถอะ ข้าบอกให้เจ้า หยุด ฮึ ฮึ พิว เอ๊ะ ทลาย นี่เป็นไปได้ยังไง ฟุบ นี่มัน อะไรนะ ท่านมาก้าถูกคำรามใส่จนตายเหรอ แม้แต่ท่านมาก้าเองก็ยังตาย เรารีบหนีกันเถอะ ไม่ หนีไม่ได้นะ เรายังมีท่านเหลิงชิวหานอยู่ อดทนเอาไว้ เราชนะได้แน่ เหล่าพี่น้อง ได้เวลาโต้กลับแล้ว ตามข้ามา สิงโตตัวนั้นมาแล้ว และยังฆ่ามาก้าได้ในครั้งเดียวอีก สุดยอดไปเลย ท่านเชียนฮวงของเรามาแล้ว ฆ่ามัน ไปตายซะ ไอ้พวกออกพเนจรสกปรก อย่าได้คิดหนีแม้แต่ตัวเดียว ให้ตายเถอะ ทำไมเชียนฮวงถึงมาได้ทันเวลาเช่นนี้นะ <laughs> อีกอย่าง ความแข็งแกร่งของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอีก และยังฆ่ามาก้าได้ด้วยเสียงคำราม ท่านผู้นำ เชียนฮวงมาแล้ว แผนของเราล้มเหลว รีบหนีเถอะขอรับ หนีอย่างนั้นเหรอ <laughs> ทำไมเจ้าคิดว่าข้าเอาชนะเชียนฮวงไม่ได้หรือไง ข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น ชุบ อะ นี่ท่าน เหลิงชิวหานอย่างข้าต้องหนีด้วยเหรอ <laughs> การฆ่าเชียนฮวงอยู่ในแผนของข้าอยู่แล้ว เขาจำเป็นต้องตายก็ต้องตาย เข้าใจหรือไม่ เข้าใจขอรับ ใครก็ไม่สามารถหยุดแผนของข้าได้ ใครกล้าหยุดข้า มันต้องตาย ข้าวางแผนนี้มานานแล้ว มันไม่ง่ายเลยที่จะวางแผนใหญ่ขนาดนี้ได้ <laughs> ข้าไม่มีวันปล่อยเชียนฮวงไปเช่นนี้อีกแน่ เอมัส เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง อึ๊บ เชียนฮวง หากเจ้ามาช้าอีกนิดเดียว เจ้าก็จะสูญเสียศัตรูอย่างข้าไปแล้วนะ สันงึก ทำไมเจ้าเพิ่งมาเอาตอนนี้ล่ะ เอมัส อย่าโทษเชียนฮวงเลย เชียนฮวงไปช่วยฉันอยู่และตัวเมียที่หายไป อะไรนะ เฉียนฮวงไปช่วยตัวเมียและพวกนั้นแล้วเหรอ ที่แท้การหายตัวไปของตัวเมียก็เป็นฝีมือของเหลิงชิวหานเหรอ เจ้างูเลวทรามไร้ยางอาย ข้าจะฆ่ามัน
อะ พิษงูในร่างกายแทรกซึมเข้าไปลึกแล้วนะ อย่าโอ้อวดอยู่เลย รีบนั่งลงก่อน ฉันจะล้างพิษให้เอง เอ๊ะ ดีนะที่ฉันพกสัตตฤาษีติดตัวมาด้วย รีบกินมันเร็วเข้า
เอ๊ะ สัตตฤาษีเหรอ เอมัส เจ้าล้างพิษอย่างสบายใจเถอะ ข้าจะจัดการเหลิงชิวหานเอง
เฉียนฮวง ระวังตัวด้วยนะ
จีโม่ เจ้าวางใจเถอะ ข้าเป็นคู่ครองของเจ้า ไม่ว่าจะเป็นใคร ข้าก็ชนะได้ทั้งนั้นแหละ
<laughs> รู้แล้วนะ เฉียนฮวงนายก็แข็งแกร่งที่สุดสำหรับฉันเสมอนะ
เชียนฮวง อย่าเพิ่งให้เหลิงชิวหานหมดลมหายใจนะ รอข้าล้างพิษเสร็จแล้ว ข้าจะจัดการเขาครั้งสุดท้าย ล้างแค้นที่เขาลอบโจมตีข้า นี่ก็ขึ้นอยู่กับความอดทนของเขา ถ้าเขาถูกข้าสังหารตายไปก็ช่วยไม่ได้นะ จีโม่ ข้าไปก่อนละ เจ้าอย่าวิ่งเล่นไปทั่วล่ะ
ฉันจะรอนายกลับมานะ
ชุบ เหลิงชิวหาน เจ้าไม่ได้หนีไป ดูท่าเจ้าพร้อมจะตายแล้วสินะ ทำไมข้าต้องหนีด้วยล่ะ <laughs> เอมัสออกจากสนามการต่อสู้ไปแล้ว ขอแค่ข้าฆ่าเจ้า แผนของข้าก็ยังดำเนินต่อไปและจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น <laughs> เจ้าคิดแผนนี้ได้ดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้น มาทำให้ความคับข้องใจที่มีอายุหลายศตวรรษระหว่างเผ่าสิงโตบินของเรากับเผ่างูบินของเจ้าจบลงในวันนี้ซะเถอะ ชึบ เฮ้อ คนที่จะจบต้องเป็นเจ้าแน่นอน จุบ เปรี้ยง จุบจุบ
เอมัส เชียนฮวงจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหม จำได้ว่าตอนนั้นเชียนฮวงต่อสู้กับเหลิงชิวหานแต่ไม่มีผู้ชนะ
แม้ว่าข้าไม่อยากยอมรับมัน แต่พลังของเชียนฮวงนั้นแข็งแกร่งมาก แถมยังมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเชียนฮวงคงจะเหนือกว่าเหลิงชิวหาน ตราบใดที่เชียนฮวงไม่ผิดพลาดก็จะเอาชนะได้อย่างไม่มีปัญหา
ถ้าอย่างนั้นก็ดี เชียนฮวง นายจะต้องไม่เป็นไรนะ
เจ้าพวกน่าเกลียด อย่าเข้ามานะ
เอ๊ะ
อย่าเข้ามา
สมบัติของชาติ
ตอนนี้สถานการณ์ของเราออกพเนจรไม่ดีนะ จับแพนด้าตัวนี้และใช้เขาเป็นตัวประกันเพื่อหนีจากที่นี่กันเถอะ <laughs> แพนด้าอ้วนขนาดนี้ แค่เห็นก็รู้แล้วว่ากินดื่มทั้งวัน ไม่มีพลังในการต่อสู้หรอกนะออกพเนจรอย่างเรามีเยอะขนาดนี้ต้องจับเขาได้แน่นอน เออ ไม่แน่ว่าอาจใช้เขาแลกของดีมากมายจากเผ่าแพนด้าก็ได้
แย่แล้ว สมบัติของชาติถูกพวกออกพเนจรล้อมเอาไว้แล้ว ฉันต้องหาทางช่วยเขา
ไอ้พวกหน้าขยะแขยง ออกไปให้ห่างจากข้าเดี๋ยวนี้นะ ป้าบป้าบ อ้อ
เออ ฉันประเมินสมบัติของชาติต่ำไป ที่แท้เขาก็สามารถเปลี่ยนเป็นกังฟูแพนด้าได้นี่นะ ที่เผ่าแพนด้ากลายเป็นสี่เผ่าออกหลักได้ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผลจริงๆด้วย